สมควรแก่เวลาแล้ว อันนี้ตอนเช้าเช้า ผู้ปฏิบัติ ก็จะได้กลับบ้านไปใช้ชีวิตอยู่ทางโลก เราจะมาพูดถึง ฆราวาส กับการดำเนินชีวิตอย่างชอบ ตามคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างไรบ้าง ปัญหา คฤหัสถ์ มีผู้คนหนึ่ง นายคามะ นายคามณี ได้ไปถามต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า คฤหัสถ์ที่ยังบริโภคกามคุณ ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรบ้าง จึงจะเป็นการถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือพระภิกษุ พระภิกษุก็ยัง ยินดีร่วมมือกับกามคุณทั้งห้าอยู่คือตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าจะเป็นเสียง สีกลิ่นรสสัมผัส ยังมีการร่วมมืออยู่ แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องกาม ผู้ที่ยังบริโภคถึงกาม กามทางตาทางหูก็มีนะกาม กามคุณเขาเรียก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดูก่อนนายคามณี ในบุคคลผู้บริโภค ตามสามจำพวกนั้น ผู้บริโภค ตามที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ใช้วิธีที่รุนแรง ขันแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมแล้วย่อมเลี้ยง จนให้เป็นสุข โดยไม่เบียดเบียนใคร จำแนกทานทำบุญ ไม่ละโมบไม่หลงไหล ไม่ยึดมั่นพัวพันในโภคทรัพย์ มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาในการสลัดทรัพย์ออก ใช้สอยทรัพย์อยู่บางคนมีทรัพย์มาก ยึดมั่นพัวพันในโภคทรัพย์ต่างๆก็เปรียบเสมือนกับการยึดมั่นในกามนั่นแหละ กามคุณมีตาจมูก ลิ้นกาย เสียง เปรียบเสมือนกับโภคทรัพย์เหมือนกัน เราจะสลัดออก ได้ไหม มีปัญญาในการสลัดออกใช้สอยทรัพย์อยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อไปดูก่อน นายคามณี ผู้บริโภคตามนี้ ควรสรรเสริญโดยสี่สถานมีอยู่สี่อย่าง มีอยู่สี่อย่างผู้ที่ควรสรรเสริญ เขาเรียกว่าสถานะ สถานะที่หนึ่งก็คือการ แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมไม่รุนแรง ได้มาด้วยความชอบธรรม โดยไม่ใช้ความรุนแรงของสภาพจิตใจ โดยไม่ใช้ความรุนแรงทางวาจา ผู้ที่แสวงหาโภคทรัพย์ก็เปรียบพวกแสวงหากามคุณนั่นแหละ หาความสุขใส่ตัวใส่ตน โดยใช้ความรุนแรง ไม่ได้โดยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มา แต่สถานะผู้ที่ควรสรรเสริญก็คือการแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมโดยไม่ใช้ความรุนแรง ก็เปรียบเสมือนกับพวกที่ใช้ด้วยสติและปัญญา ไม่เอาชนะ ด้วยความรุนแรง เอาชนะด้วยสติและปัญญา ส่วนสถานะที่สองก็คือการเลี้ยงตนให้เป็นสุขสบาย เลี้ยงชีพตัวเองด้วยความสุขสบายด้วยการไม่มีความโลภ ไม่แย่งชิง ไม่ต้องการความสุขสบายทางลัด ต้องการความสุขสบายด้วยสติและปัญญาเหมือนกัน บุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่ควรน่าสรรเสริญ ส่วนสถานะที่สามก็คือการจำแนกแจกจ่าย และกระทำบุญ รู้จักทำบุญให้ถูกต้อง รู้จักทำบุญให้ถูกวิธี จำแนกแจกจ่ายบุญ ไม่ใช่มีพันอยากทำบุญสองพัน มีล้าน อยากทำสองล้าน แบบนี้ก็ไม่ถูก เราต้องแจกจ่าย แยกจำแนกให้ถูกว่าสิ่งที่เราควรทำคืออะไร สิ่งที่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะทำคืออะไร ทำด้วยความละโมบ มันจะไม่สำเร็จ แต่บุคคลที่สามารถจำแนกแจกจ่ายกระทำบุญได้ แบ่งสรรปันส่วนให้ถูกต้อง บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ควรสรรเสริญเป็นประเภทที่สาม ส่วนสถานะที่สี่ก็คือไม่ละโมบ ไม่หลงไหล ไม่ยึดมั่นพัวพันในโภคทรัพย์ มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาในการสลัดออก ใช้สอยทรัพย์อยู่ เขาฮะ จะไม่ละโมบ ไม่หลงไหล ไม่ยึดติดพัวพันในสิ่งที่ไม่ควรยึดติด อย่างสถานที่ก็เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะไปที่ใด ถ้าเรายึดติดมากๆ ก็ไม่ดี พยายามทำตัวให้เป็นกลาง ไม่หลงไหล ไม่ยึดติดในบุคคล และไม่หลงไหลยึดติดในสถานที่ แต่เราจะยึดติด ให้เป็นโภคทรัพย์ด้วยการอาศัยพระธรรม มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาในการสลัดทรัพย์ออกใช้สอยทรัพย์อยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับนายคามณี บุคคลผู้บริโภคตามนี้ สี่อย่างนี้ ควรสรรเสริญ โดยสี่สถานี สถานะ สี่อย่าง สี่สถานะนี่แหละ ที่เป็นผู้บุคคลที่ควรสรรเสริญ นี่คือการดำเนินชีวิตของฆราวาส โดยชอบธรรม ฆราวาสมีศีล อาศัยศีลห้า ศีลแปด บางที่ ศีลสำหรับคฤหัสถ์ ศีลสำหรับคฤหัสถ์เพื่ออยู่เป็นสุขในทางโลก และในสวรรค์ ถ้าเราเคยได้ฟังคำว่ากุศลกรรมบถสิบอย่าง มีอะไรบ้าง ปาณาติปาตาเวรมณีนั่นแหละ เว้นขาดจากการยังสัตว์มีชีวิต ให้ตกล่วงไป ส่วนข้อที่สองก็เป็นอทินนาทาน เว้นจากการถือเอาของ ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ส่วนข้อที่สามก็กาเมสุมิจฉาจาร เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่สี่ก็มุสา เว้นขาดจากการพูดเท็จ ข้อที่ห้าปิสุนายวาจายเวรมณี เว้นจากการพูดส่อเสียด พูดให้คนเกลียด พูดให้คนตลกในทางที่ไม่ดี บางทีเราพูดออกไปเราลืมคิด พูดส่อเสียด ทำร้ายตัวเองไปในตัว ลืมไปว่ามันไม่ตลก บางทีก็จะทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาจากการพูด การพูดการจา อยากจะทำให้ตัวเองเป็นผู้ที่โดดเด่นขึ้นมา อันนี้ก็ผิดข้อที่ห้า ส่วนข้อที่หกกับพระสุสายะวาจายะเวรมณี บุคคลที่พูดแต่คำหยาบ พูดไม่เพราะ อันนี้จะทำให้เราไม่เป็นสุข แต่บุคคลที่ไม่พูดในคำหยาบ จะเป็นสุขในโลกนี้และในสวรรค์ การพูดคำหยาบก็คือการพูดไม่เพราะนั่นแหละ บางคนเคยไปอยู่ที่แถวตะวันออก ภาคตะวันออก เขาจะพูดไม่ค่อยเพราะ ตื่นเช้ามาก็แจกเลย ยิ่งกว่าสวนสัตว์ ตื่นเช้ามาพูดกัน ไอสัตว์ ไอเหี้ย ตื่นเช้ามาก็เป็นสวนสัตว์เลย อันนี้เขาเรียกว่าเว้นจากการพูดคำหยาบ ยิ่งพูดยิ่งสะสม ยิ่งอยู่ในสวรรค์ที่ต่ำ สวรรค์ที่ต่ำก็คือนรกนั่นแหละ พูดคำหยาบ เหมือนกับลูกกับเมีย พูดกับลูกกับเต้า กับญาติพี่น้อง พูดด้วยคำหยาบ พูดกับเพื่อนฝูง พูดก็ไม่เพราะ พูดคำหยาบ เป็นกิริยาของผู้ที่ไม่มีศีล นี่คือศีลสำหรับคฤหัสถ์ที่ควร ยึด และนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือพระภิกษุก็ตาม ถ้าพูดคำหยาบนี่ผิดพลาดเลย กรรมมันจะส่งผลในชีวิตนี้ การพูดส่อเสียดก็เหมือนกัน ให้คนเกลียดนี่ พูดเท็จก็เหมือนกัน สำคัญมาก ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหกนี่ สำคัญมาก สิ่งที่เราจะได้รับคือปาก วาจา นั่นแหละ กรรมทางวาจา พูดคำหยาบมากๆ ก็จะรับโทษทางวาจา ไม่ว่าจะเป็นทางภายนอกหรือภายใน ภายนอกอาจจะทำร้ายคนอื่น สิ่งที่มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเรา ก็เพราะว่าคำหยาบนี่แหละ ส่วนข้อที่เจ็ด สัมผัปปา สัมผัปปลาปาเวรมณี เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ พูดในสิ่งที่มันไม่เป็นจริง พูดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว เขาเรียกว่าพูดในสิ่งที่เพ้อเจ้อ มีโทษทางปาก ทางวาจาก็เหมือนกัน เมื่อตายไปแล้วก็จะไปตกอยู่ใน อบายภูมิที่ไม่ดี เกี่ยวข้องกับปาก นี่แหละเขาเรียกว่าสัมผัปปลาปาเวรมณี เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ พูดพล่ำบลอย เขาเรียกว่าถ้าเป็นทางโลกเขาเรียกว่าปั่นกัน ทำให้คนหลง หลงเพ้อไปกับเราด้วย เขาเรียกว่าปั่น คำพูดที่มันปั่นกันปั่นกันไป ปั่นกันมาหลอกหลอนชีวิตของคนอื่น และตัวเองด้วย หลอกตัวเองยังไม่พอยังไปหลอกคนอื่นด้วย ส่วนข้อที่แปด อนภิชฌา เว้นขาด ความโลภอยากได้ของเขา ของเขามันสวยงาม อยากได้แต่ของเขา อันนี้เป็นความโลภ หรือโลภะ อันนี้ก็ไม่ควร ถ้าดำเนินชีวิตอยู่ในหนึ่งถึงแปดนี้แล้วเราจำได้ เราจะอยู่เป็นสุขในชีวิตฆราวาส ชีวิตแบบนี้ไม่ได้อยู่ในของ ไม่ได้อยู่การดำเนินชีวิตของพระภิกษุ เพราะว่าพระภิกษุมีศีลที่ดี ถ้ารักษาดีก็จะได้มีดีกว่าสองเท่า ดีกว่าคฤหัสถ์ แต่สิ่งที่พูดมานี้เป็นชีวิตของฆราวาส ถ้าพระภิกษุที่ยังประพฤติตัว อยู่ใน สิ่งสิบอย่างนี้แสดงว่าต้องแก้ไข มันมีโทษสองเท่า ส่วนข้อที่เก้า อัพยาบาท เว้นจาก ความปองร้ายเขา ชีวิตของเขา อยากจะปองร้ายเขา อยากจะไปทำร้ายเขา ไอ้นี่มัน ทำให้กูไม่พอใจ อยากจะไปปองร้ายเขา เดี๋ยวกูจะเอาคืน นี่ชีวิตของฆราวาสส่วนมากจะเป็นแบบนี้ นักบวชก็ไม่น่าจะเป็นเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในศีลที่เหนือชั้น ถ้าทำผิดก็รับโทษสองเท่าเหมือนกัน ส่วนข้อสุดท้ายเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เว้นขาดจากความเห็นผิด บางคนเห็นผิดเป็นชอบ เห็นสิ่งที่ไม่ถูกเป็นสิ่งที่ถูก เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ใช้ชีวิต อยู่อย่างไม่สบาย ลักษณะของสิบอย่างนี้ถ้าเราดำเนินได้ สิบอย่างนี้ในชีวิตฆราวาสเราจะมีแต่ความปลอดภัย ไม่มีภัยต่อเราเลย ปาณาติปา อทินนาทาน กาเมมุสา และก็การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดคำเพ้อเจ้อ เว้นจากการ ละโมบไม่อยากได้สิ่งของของเขา อยากได้ของของเขามาเป็นของตน เว้นขาดจากการปองร้ายเขา ต้องการที่จะทำร้ายเขา ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจ ไม่สามารถที่จะทำให้จิตใจของเรามีความสุขและไปเกิดในโลกที่ดีได้ แล้วก็สัมมาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบ เห็นสิ่งที่ไม่ถูกเป็นสิ่งที่ถูก อันนี้คือสิ่งที่เราควรจำเอาไว้ สำคัญมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมีกรรมเป็นของของตน ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำร้ายตัวเองไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นบุคคลที่เข้ามาในทางธรรมเป็นบุคคลที่โชคดีที่สุด เพราะว่าการอาศัยพระธรรมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอด อยู่รอดจากภัยต่างๆ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความขลังก็เหนือชั้นกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คือการรักษาศีลนี่แหละ เพราะว่าศีลชนะทุกอย่าง ที่เราพูดกัน ทำไมพระพุทธเจ้าถึงอยากให้เรารักษาศีล ก็เพราะว่าศีลมันเหนือชั้นกว่าทุกๆอย่าง ป้องกันภัยต่างๆได้ด้วย ไม่ทำร้ายตัวเอง หาแต่ความสุขมาใส่ตัวบุคคลที่มีศีล นอนก็เป็นสุข ไม่มีคนมาทำร้ายเรา แม้แต่ในความฝัน ความฝันก็เป็นสุข ไม่ทำให้เราทุกข์ มีแต่ความสุขกายสุขใจ โดยใช้การ พรหมวิหารนี่แหละที่สิ่งที่สำคัญ ก็ฝากเอาไว้ ใครก็ตามที่จะออกไปใช้ชีวิตทางโลก พยายามสะสมทรัพย์ สะสมความดี ในทางธรรม สะสมเอาไว้มากๆ อย่างน้อยให้เกินครึ่ง ถ้าเราสะสมสิ่งใดที่มันมากมีมากกว่า มันจะชนะสิ่งที่มันมีน้อยกว่า ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ ก็ขอฝากเอาไว้ ขอให้เรามีความตั้งมั่นฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองด้วยการอาศัยพระธรรม ด้วยความเคารพนอบน้อม ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาและจิตใจ รักษากายวาจาจิตใจเอาไว้มีอยู่แค่สามช่องทางเท่านั้นแหละ ทางกายทางวาจาและจิตใจ สำคัญมากสามทางนี้แหละ ที่จะช่วยให้เราอยู่ในภพ ที่ดี อยู่ในโลกที่สูงกว่าคนทั่วไป ถ้าเรารักษาไว้ได้ทางกายทางวาจาและจิตใจ เพราะว่าสิ่งที่มันจะได้รับมันหนักหนาสาหัสมาก ผู้ที่ทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นทางกายและทางวาจา ส่งผลไวมาก ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้ว บาปกรรมไม่มากกว่าสิบปี ไม่เกินนี้บุคคลที่ทำผิดในศีลรับผลกรรมทั้งหมด ไม่เกินสิบปี จะต้องรับใช้ผลกรรมนั้น เอา สมควรแก่เวลา ก็ขอให้ทุกๆท่านใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และไม่ทำตามคำสั่งของกิเลส โดยการยึดเอาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติตน เพื่อที่ให้อยู่ในศีลในธรรมให้ศีลรักษาเรา โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิด อิทังเมปุญญัง อาสวะขยัง วหังโหตุ อิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ มามาปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง ภาเชมิ เตสัพเพ เมสมัง ปุญญาภาคัง ละพันตุ สาธุ